ภาพตำรวจปราบปรามยาเสพติดยิงต่อสู้กับคนร้ายแก๊งยาเสพติดกลางเมืองหลวงถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติดทำการวิสามัญที่บริเวณถนนลูกหลวงใกล้แยกเทวกรรมย่านนางเลิ้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต นี่คือสภาพรถคนร้ายแก๊งค้ายาเสพติดก่อนที่จะถูกตำรวจปส.ทำการวิสามัญหลังสิ้นเสียงปืนพบว่ามีผู้เสียชีวิต1รายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ3รายหนึ่งในนั้นคือเด็กอายุ 3-4 เดือนได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล รถยนต์อีซูซุมิวเซเว่นสีขาวหมายเลขทะเบียนกค 7586 นครนายก ของคนร้ายที่ขนยาเสพติดขับมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุตำรวจได้พยายามใช้รถเข้าจอดประกบไว้เพื่อเข้าจับกุมแต่คนร้ายไหวตัวพยายามขับรถหลบหนีแต่ติดไฟแดงตำรวจจึงเดินลงไปเคาะกระจกหลังด้านซ้ายคนร้ายที่นั่งเบาะหลังได้ยิงสวนออกมา
ครับนานไหมพี่
เคาะทีเดียวมันก็ปั้งเลยแหละ
สวนเลย
ใช้เหล็กไอ้จะทุบกระจกให้ดูข้างในได้ไงว่ามีกี่คน
อ๋อเราจะใช้กระจกใช่ไหมเราใช้เหล็กใช่ไหม
ใช้เหล็กไอ้ที่นั่นน่ะทุบ
อ๋อชนคันนี้เหรอพี่
มันชนคันนี้มาก่อนไงไม่นานหรอกแต่มันไม่ยอมลงรถหรอกต้องไว้อยู่อย่างนั้นไอ้ตัวนั้นมันเปิดออกมาไอ้ตัวคนเจ็บออกมามอบ
การยิงต่อสู้กันคนร้ายได้รับบาดเจ็บ1คนคือนายพิเชษฐ์ดอกไม้พุ่มอายุ37ปีทำหน้าที่ขับรถและเด็กทารกอายุ3เดือนได้รับบาดเจ็บรวมทั้งนางสาวสมฤดีวันลาอายุ23ปีนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครวิทยาเขตเทเวศได้รับบาดเจ็บถูกกระสุนปืนเข้าที่บริเวณแก้มซ้ายทะลุหูถูกนำส่งโรงพยาบาลจากการตรวจสอบภายในรถพบลำโพง2กล่องที่อยู่ในรถยนต์แกะออกดูพบยาบ้าซุกซ่อนในกล่องลำโพงจำนวนกว่า 136,000 เม็ดและยาไอซ์8 กิโลกรัมมูลค่ากว่า 64 ล้านบาทและพบศพชายถูกยิงเสียชีวิตที่เบาะด้านหลัง1ศพ
ยี่เซเนี่ยซึ่งเขาอยู่กับ ว้ามานานยี่เซเนี่ยเป็นมูเซอร์เป็นรีซอร์ เป็นรีซอร์เขาอยู่กับว้ามานานรู้กระบวนการติดต่ออะไรต่างๆเขาก็เลยมาทำหน้าที่นอกเหนือจากการมีโรงงานของตัวเองแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งก็ยังรับจากบรรดาโรงงานเล็กๆที่แตกกระจายอยู่ในพม่าหลังจากที่มีการ คุยกันระหว่างทางพม่ากับชนกลุ่มน้อยนั้นยาเสพติดมันก็เลยผลิตจากหลายจุดขึ้นมาแต่ว่ายี่เซก็เหมือนตัวแทนจำหน่ายในการที่จะ เป็นตัวแทนที่จะประสานงานกับทีมข้างล่าง
การวิสามัญคนร้ายค้ายาเสพติดกลางกรุงครั้งนี้สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนในย่านนั้นที่ต้องวิ่งหลบหนีคบกระสุนกันจ้าละวันจนทำให้นักศึกษาสาวถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการวิสามัญในครั้งนี้ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าใครคือเจ้าของกระสุนระหว่างตำรวจหรือคนร้าย เนื้อแพรพงสุวรรณ NBT News Focus